บรรยากาศครับพี่น้อง การนอน สนุก มากินข้าวครับพี่น้อง
ไปรถเยอะเลย แต่บ่กินข้าวนำ
ไปกินแล้ว ย่างไปโรงเรียนกันจักคราว หือ สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายๆ นะครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยอะ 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 เฮ้ยอะ
เอาบ่ได้กางเต็นท์เด้
ฮะ
บ่ได้กางเต็นท์เด้
นั่งสายสัตว์
ฮะ
นั่งสายสัตว์
ไอ้เฮียน
ฮะ
เป็นดงแล้วว่าเจ้านั่งใต้เฮียนซะดอก
แจ๋ว เออ ฮือ ดึงดึง ดึงดึง ขอบคุณความจน ที่ทนฮักความจริงใจ พาพี่น้องไปเบิ่ง ทางพู้นมีคนนอนว่ะ นี่มันก็จะเป็นโรงเรียนนะ โอ้ วัดใกล้โรงเรียนพี่น้อง <coughs> ข้ามมานี่ก็จะเป็นโรงเรียนครับ ที่นอน ที่พักที่นอน โอ้ โรงเรียนครับ งานฟรีนะครับ วันนี้งานฟรีครับ ป๊าด อู้หนาว มันหนาวเด้อพี่น้อง ฮะ ถ่ายคนนอน มันก็ไคกว่าแดดเนาะยามหนาวเนาะ แดด โอ้ มีหม้องอยู่หม้องหยัง นอนหลายเจ็บคอลมพัด โรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก
เมื่อยก็ย่างหลายก็ปวดขา
ไปนวดได้เด้อมื้อแลง ไปบีบให้แหน่
เปียก
มียานวดอยู่ หนาว หนาว ผ้าห่มผืนบางๆลูก ช่วงเวลาพักผ่อนครับช่วงนี้ น้ำไหลไหม น้ำไหลไหม
ได้ครับ
อู้ยหนาวลมหนาว ขายดีขายดี อุ๊ยหนาว พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่18 9 โมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่18เริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่24 9 โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่18ถึงวันที่29ศิลปิน5คนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงก์หนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก100เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พอกันในกลุ่มปิดครับ